นี่ก็คือวัดอ่างแก้วนะครับวัดแรกของเราในทริปนี้วันนี้นะครับวัดอ่างแก้วนะครับวัดที่สองเรานะครับในวันนี้หลวงปู่ทิมนะ วัดละหาร วัดที่สามแล้วนะครับผมที่ไปอ่างแก้วไปวัดละหารไร่แล้วละหารใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปต่อวันนี้เราต้องให้ได้เก้าวัดครับผม ไปดูกัน วัดที่สี่นะครับผมวัดหนองกลับนะ ที่ทำบุญเก้าวัดวันนี้ วัดหนองกลับ สวยงามนะครับผม
ครับวัดที่ห้าวัดหนองค้อนะครับผม
ของเรานะครับวันนี้วัดปิมวนารามนะครับผม จะอยู่บนเขาบนดอยหน่อยนะ เดี๋ยวนะครับวัดที่เจ็ดนะครับผม บ้านค่ายวันนี้เรามีเรือคายักกันด้วย
วัดที่แปด วัด บ้านเก่า
วัดที่เก้าวัดตาสันนะครับผมวันนี้เราครบเก้าวัดแล้วนะครับดูคู่คนซะก่อนนะครับผมเพื่อนๆต้นปีใหม่ปีนี้เราทำบุญวันนี้ตั้งแต่ออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับผมขณะนี้เวลา บ่ายสองโมงนะครับผม ครบเก้าวัดแล้วนะครับผมเราเริ่มจากวัดอ่างแก้วนะในระยองวัดอ่างแก้วตามมาด้วยวัดบ้านวัดหนองกลับนะครับวัดหนองกลับ หนองกลับแล้วก็เป็นวัดละหารไร่นะครับวัดละหารไร่ต่อวัดที่สามวัดละหารใหญ่นะเฮ้ยวัดที่สี่วัดละหารใหญ่ครับแล้วเราก็ไปที่วัดหนองค้อต่อนะครับแล้วหนองค้อเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่วัดริมริวนารามนะครับผมไปวัดริมริเสร็จปุ๊บอ่าเราโค้งกลับมาที่วัดบ้านค่าย วัดบ้านค่ายจบเรามาที่วัดบ้านเก่าครับทางผ่านครับพอเสร็จจากวัดบ้านเก่าวัดที่แปดแล้วเราก็เดินทางมาที่วัดหนองวัดตาขันนะครับวัดตาขันตำบลหนองบัวนะครบเก้าวัดนะครับปีนี้ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังๆนะครับผมบ๊ายบายครบแล้วเก้าวัดนะครับผมใช้เวลาตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะ เดินตาม